ก็สวัสดีนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง ARMM 008 XD ทุกคนเห็นรูปนี้ไหมนี่มันก็คือรูปเพจที่แอดมินกิจกรรมเอาใจสายฟาร์มกิจกรรม 7 วัน 7 คืนไม่หลับไม่นอน กิจกรรมนี้ผมก็ว่าจะเอาอยู่แหละครับ
ว้าว
เดี๋ยวอ่านให้ฟังเด้อวันที่ 8 มกราคม เวลา 00.1 วันที่ 15 จบวันที่ 15 23.59 นะ ผู้เล่นที่ฟาร์มสตรี1-3 จะได้ตามรูปโหดีนะครับเนี่ยตัวนี้โคตรโกง และตัวนี้ก็ดีอยู่วิ่งไวแล้วก็ตัวนี้ก็โอเคใช้ได้ ดีกว่าตัวคาเคชิหน้าโง่ของผมเท่านั้นแหละครับ นะถ้าใครสงสัยนะใครดูแบบตารางฟาร์มบอสไม่เป็นนะเนี่ยตรงนี้เลยครับ แล้วก็กดเนี่ยซอมบี้ แล้วเนี่ย ไอ้นี่มันฟาร์ม 1,600เฮ้ยเกินไปเป้าฟาร์มไม่หลับไม่นอนเลยเหรอ เราจะดู top tier เลยเนี่ย 1,600 1,300แล้วก็เนี่ย 1,100 1,100ปะ วันนี้ผมก็จะมาฟาร์มให้ดูนะ แต้มมันบอสดำเท่ากับ1แต้มบอส MVP ไม่รู้เท่ากับกี่แต้มนะครับ ว่ามันไม่ได้ฟาร์มหรอกครับแอดมินมัน เนี่ยแอดมินบอก เนี่ยเฮ้ยอะไรวะผิด เนี่ยครับมันฟาร์มได้เฉพาะ Amazon TH1 Amazon TH2 นะครับ คือมันแบบได้แต่แบบพวกนี้นะแต้มมันจะ นับแต่พวกนี้อย่างเดียวใครไปฟาร์มเซิร์ฟอื่นเซิร์ฟเศร้าไม่ได้นะครับผมเราก็จะลงไปเซิร์ฟ13คนพอดี5ตีนไง เขายังไงเขาก็ฟาร์มเป็น clan อยู่เปล่าวะ พวกมี clan ก็ได้อยู่ดีพวกมีพวกอ่ะ มันมีพวกครับผมมันตัวคนที่ บอส MP เกิดมันก็ให้ clan แม่งมายิงอ่ะ นี่ก็เป็นเซตฟาร์มใหม่นะครับ ใครที่อยากมาเล่นกิจกรรมนี้ก็แบบคือหนึ่งเลย ต้องมีคอมอยู่บ้าน ถ้าเล่นร้านเกมนี้อดเลยครับ no เลย เตือนตัวเองว่า no เลย เล่นร้านเกมขอบาย มันมีคนมา นี่ไง ตัวนาโตะ โดนบอสตบ โห นี่ใส่สูทยากนะเนี่ยนี่ใส่สูทยากครับ เฮ้ยตัวนาโตทำไมมันโดดสูงจังอ่ะ เฮ้ยเฮียต้องแบบดีละ ไอตัวนาโตโดดสูงเกิน เฮียผมตายมันได้ไงวะ หรือว่าตัวนาโตบักวะ เฮ้ยมึงยิงกูดิไอสัตว์ไอเฮียยัดแม่ควย เดี๋ยว แม่งเอ้ยคลิปเมื่อกี้ผมเอาของไปเกลี่ยหมดเลยอ่ะโอ้ไม่ได้เฮียเลย สัตว์เอ้ย เดี๋ยวแค่เนี้ย เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมมีตัวนาโตะเปล่า ตัวนาโตะโดดสูงเกิน เฮ้ย นี่ตัวนาโตะ แต่ว่ามันก็สู้ลิงกังเราไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เราก็จะไม่ไปฟาร์มนะครับวันนี้ซึ่งแบบเราฟาร์มเสร็จแล้วไง ไม่อยากจะโม้นะครับผมก็ฟาร์มเสร็จแล้ว ไปแค่นั้นก็พอแล้วครับ ของไม่มีลงแล้วครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ช่องนี้แบบ ใครแบบบ้านใครที่ไหนร้านเกมปิดก็เสียใจด้วยละกันกิจกรรมดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะเนี่ย เราก็จะไปแบบลั่นทุ่งใน PP โซน6ละกัน ซึ่งเนื่องจากเซิร์ฟเมื่อกี้เราแจกของเฮ้ยไม่ใช่คลิปเมื่อกี้เราแจกของไปหมด เฮ้ยก็ไปบัวก็ไปบัวก็ไปเฮ้ย เฮ้ย ตัวละครโมจิด้วย สวัสดีครับผมเอาปืนบาเลสมาละมาดิ ห้องอะไรหรอ นี่ก็เป็นเซต50เก่าแล้วนะครับขอเปลี่ยนโปรแล้ว เม็ดเดียวครับเม็ดเดียวอ่ะ นี่ไง โห ยิงไม่โดนเลยอ่ะ เกินไปเปล่าวะ เอ้ยไอ้นี่มันสารต่อเจตนาอารมณ์ของผม นี่มีตัวอยู่มีตัวอยู่ เฮ้ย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  ตัวผมหมดแล้วว่ะทุกคน ยังมาครับไม่ใช่คนไหมพอ
ไอ้นี่หิวไอ้นี่หิววิ่งมาเนี่ย
10ดาบสมุไรไป ว่าวันนี้ขอเฮ้ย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  ก็ไปหาตัวง่ายมาละป้า
มาอยู่ข้างหลังอ่ะ
เย็ดเคเย็ดเค เฮ้ยแม่มันจะเอาผมให้ได้เลยอ่ะ นี่ไงแตกหนึ่ง เอ้ยเข้าหัว เอาเฮ้ยเข้าหัวไม่แตกได้ไงเนี่ย โอ้ปืนเบาเกิน ปืนเบาเกินไปว่ะ
ขึ้นไปเอา500ก่อน
เดี๋ยวผมดิฟไปเอาของแป๊บนึง เอเลกิสโต เอเลกิ หมอยากมันก็ปอดแล้วครับจังหวะนี้ หมอยากปอดแล้วอ่ะ หมอยากมันปอดแล้วแต่ว่าเราไม่มีตัวใส่วะ แล้วก็ตัวพับจีไปใส่ ปึ๊บ ใส่หัวยากเก่า ปึ๊บปึ๊บเราก็จะไปบูแหลก หัวตัวพับจีน่าจะได้5 บาทละกัน โคตรถูกเลยสัตว์ เหี้ยแม่ง ถูกจัดประหลัดบอกเลย5 บาทเองอะแค่ตัวมันอะมันมีมีดแรงๆกว่านี้ไหมวะ โอ้นี่ไงมีดดุนมีดดุน ไม่ใช่มีดดุนนะอันนี้มันคือมีดโคโนฮะแห่งหมู่บ้านหลินเจอ ไม่ใช่ครับผมมัวกัน เปแต่เปเปนี่ก็คือตัวละครเช่านะครับซึ่งแอดมิน
ใครจะเอาหัวไปคิดไหมใครจะเอาหัวไปคิดไหม
หาแต่ของขายเฮีย
อยากจะบอกชอบเธอแต่หนูไม่
500 แตก
แม่งเกินไป
รู้จัก
เย้500แตก
500แตกเหี้ยเลย
เดี๋ยวพ่อไปเก็บเด็กที่อยู่
500มันไล่ยิงเขาอยู่หรอ กูเหี้ยเลยอ่ะโอริโอเฮล
เฮีย
หัวยาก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 จังเลย
เป็นสไปเดอ ร์แมน
กูตายปืนโง่ๆไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เลยเลยหัวยาก
กูตายปืนโง่ๆกูวิ่งมา ไปครับเหลือแค่นี้นะครับในตัวผมมีแค่นี้แล้วอ่ะ วิ่งไปหัวตำลูกกระสุนคนอื่นก็ตายดิวะ
500 แตก 500 แตก
โอ้ลาม
นี่ กู
ตัวพี่ลาเซ่ฟันอ่ะ
ไปครับ
เอาดีแม่ง 500 มัน
แม่งเอ้ยของจะหมดแล้วว่ะ
เหี้ย
เล่นยังไม่ถึง1 นาทีเลย ของก็หมดแล้วเกินไปว่าเปล่าวะ แอดมินครับถ้าแอดมินแบบเห็นคลิปนี้ก็ อยากเซ็ตง่ายผมหน่อยเถอะ
ใจของผมไม่เอาส่วนเงินรองเท้าผม
เฮ้ ยผมโดนรวบโดนรวบโดน 51โดน 51นี่ไง
เอาดี 500ก็หาไว้เหี้ย
มีแค่ใจแต่ผมบอก
โอ้ เหี้ยระเบิดเต็มอะของระเบิดเต็มอะ
500 อย่าแอคครับ 500อย่าแอค
เออระเบิดไปครับระเบิดไปครับ
บอกใครอยากเอาก็ไปเอาเลย
500อย่า
จ้า
500อย่าน้อง 500เก
เต็มตัวเลยบอก
เฮ้ย
ิน
เสื้อคาเนกิมันก็ถึงเหมือนกันนะเนี่ย
กินปะ กูกิน
อยากจะแตกให้แค่นี้อีกแล้วไอ้สัส
เอ็มบัปเป้ไม่เคยสอนให้กูกากขนาดนี้
มี5,000หารับตัวละครครับ
โอ้กูว่าละไอ้เหี้ย แม่งไอ้เหี้ยนี่แม่งปั๊มเซ็ตกูชิวๆเลยอ่ะ
รับตัวตัวข้า
โอ้ยไม่โคตรหมอเลยอ่ะ
บ้านผมทำ
ปืนกลผมไม่น่าไปแจกเลยโว้
ไปมาดูเซ็ตกันกา
ไม่มีของเล่นเลยอ่ะสัตว์เอ้ย มันเอาไปมันก็ขายไม่ได้อยู่ดีอะแต่ว่าเสื้อคาเนกิมันอึดดีนะ
ไม่ใครมาฟังกูวะเนี่ยเหี้ย
ผมว่า
มีงบ35วอหารับ500เก่าครับ
มา
นี่
มาดิ
มันจะตามผมมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาขึ้นมาตามผมเลยไม่หวั่นเกรงอะไรอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใครบอกมาวะ ไปไหนอ่ะ
สัตว์มายึดแม่ง
งบ35วอหารับ 500
แจมชูดแจมชูด
ที่ไหน
เอาไหม่หลังแจมชูด
เอามาดิ
โอ้ยกูจะตาย รอเคนะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
โอ้
รอจริงนะ
เออ
แม่งอุตส่าห์แบบยิงเม็ดเดียวอ่ะ
ไกล
ตายได้เลย
เป้งนัดเดียวตายแล้วอ่ะ
แม่เลย งบ35 วอหารับ 500ไหน500อะไร
มันเล่น 500
ไปครับคาตานะ
500เยอะก้า
ก้อนนี้
กูยังไม่รู้เลยครับว่าเซ็ตที่อะไร 500ไหน
เอสเกสเตอร์เออลูกัสเตอร์
กูบอกแล้วเนี่ยของกูหมดเต็มเลยอ่ะเฮ้ยโรนัลโด
ของหมดแล้วว่ะทุกคน
เฮ้ยโรนัลโดมา
ต้องไปหาซื้อเซ็ตงานมาแล้ว
แล้วโรนัลโด
นี่ไงเม็ดเดียวครับผมเสิร์ฟให้เม็ดเดียวเม็ดเดียวครับเม็ดเดียวไม่ต้องทอน
ดู แต่มึงไม่เอา
โอเค
ไม่มีใครสนใจฟาร์มเลยหรอ
ไม่มีใครสนใจฟาร์มเลยเหรอค่อยฟาร์มตอนคืนครับ
มีครับผม เฮ้ยล่วง
มีคนมายิง
เอามึงไม่ดูแล้วใช่ไหมไม่ดูแล้วใช่ไหม
เฮ้ย อะไร
ดู
นี่ไง เฮ้ย
โอ้
เยอะเกินไปปะวะ
เป็นใครมาสนใจ
เออไม่เอา
สี่ตัวเกินสี่ตัวนั้นเนี่ย
ฟาร์มหลัง แล้วก็ที่ เดี๋ยวก็
ไม่ฟาร์มครับแอดมินพอดีมีคนดัก
โทรอีกเนี่ย
ดูดิสี่ตัวครับเกินไปเกินไป
ฟาร์มอ่ะเอา 500
มันไม่ใช่ดักฟาร์มหรอก
เกินไปของผมหมดแล้ว
มันแย่ง
มันเป็นแคนมันเนี่ย
แคนมาคุมแล้วก็ให้อีกแคนหนึ่งตาม
ผมลงไปเซิร์ฟฟาร์มเมื่อกี้ผมไปเล่นตี้
คนสนใจอ่ะมันก็มีอยู่แหละ
ไอ้นี่ไปไล่ยิงอยู่สองตัว
เดี๋ยวผมรอ เดี๋ยวผมรอฟาร์มตอนกลางคืนครับ
เป็นเคไอ้เหี้ยแอดแม่งรู้ใหญ่เลย
เที่ยงคืนยันตีห้าแล้วผมก็จะฟาร์มทุกวันทุกวัน
นำแค่ 1,000ก็แซงได้โห แม่ง
บ่นคุยอะไรกับพี่
ล้มเป็นกล้วยเลย
เดี๋ยวขอเปลี่ยนโปรใหม่แล้วว่า
แอดมินเขาอยู่ตรงไหนทำไมแอดมินไม่เจอ
ที่เขาตัวต้องหา
เดี๋ยวผมก็จะไปหาย้ายเซิร์ฟแล้วเนื่องจากไอ้เหี้ย
ไม่เจอหรอก
สัตว์พูดอยู่แม่งก็ยิงกูละไอ้สัตว์ไม่หิวของเปล่าวะ
โอ้โหดับโอ้โห
แล้วผมก็จะไปหาเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ละผมเห็นเซิร์ฟที่ผมจะเล่นต่อ
แอดเลย
ยิงกูไม่ตายหรอก
ไปละ เซิร์ฟนี้ของหมดครับแยกย้ายครับแยกย้ายจริงๆขายรหัสนี้แม่ง100เดียวอ่ะ
โอ้โห
สัตว์เอ้ย
โปรเทคเอ็นก็ไม่ถามบอลนะจบเลย
นี่แม่งหน้าหนาวด้วยแต่อากาศแม่งร้อนนิดหน่อย เฮ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย เอ๊ะ
จะลักพาตัวไปส่งเธ
หาตี้ครับหาตี้
เลยเอ้ยไม่ได้ซื้อมีดมาว่ะ
หาตี้ครับ
เดี๋ยวก่อนมีดนี้แม่งดีมีดนี้ดี 55
เฮ้ยตัวละครอะไรวะโคตรเท่
หาตี้ครับ
5GC โคตรดีมีดนี้โคตรโกงด้วย
ตัวละครอะไรอ่ะ
ฮาเลกี
อา
ไม่ตัว
ใครหาตี้วะใคร
ลิเกสโก
ละคร
หาตี้วะ
ยากง่าย
ตัวละคร
โคตรกากถ้านุ่งกาก
ตาครับ ของหมด เพิ่งได้17 นาทีเหี้ย สัตว์เอ้ย ของหมดแล้วว่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเซรามันนี่เอ้ยอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งจบ มันมีอะไรมันมาให้ทุกคนดูต่อ ในกล่องสุ่มเยสเยสเช็ดไพ่ว่ะ หัวตัว500นี่ไม่รู้เทมเพลต เฮ้ย หมัดน้ำแข็งว่ะหมัดถุงมือจีนอสมา เปิดเลยครับ ไอตัวนี้มัน วิ่ง40อืด10กระโดดสูง1ซ่อนเซตยากอ่ะ ผมเปิดตัวได้ตัวยากเลยนะ
50 วอ มีไข่2 เม็ดครับ
วิ่ง40 อืด 10โดดสูง1เฮ้ย
50 วอรับของครับ 50วอรับของ
เฮ้ย ดีนะเนี่ย
เอาละนะนาย
มี50วอรับของ
ไปครับปิดคลิป